<laughs> วันนี้สิไปใส่กันค่ะคุณยาย
ไปหาหมอค่ะ
<laughs> สิไปหาหมอเด้อค่ะ
มาถึงแล้วนะคะ สถานที่ที่เรามีนัดกัน นัดกับหมอ แต่เป็นหมอนวดนะคะ
ไปแล้วไปแล้วค่ะคุณแม่ ไปก่อนเลย ไม่ใช่รีบไปนวดนะ <laughs> ปวดฉี่ ตรงนี้นะคะ เป็นนวดแผนไทยนะคะ ประจำโรงพยาบาลโพนพิสัย จะมานวดกันที่นี่นะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เราก็นวดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการทานข้าว ตอนนี้อยู่ที่ไหนแม่ บ่ฮู้แม่บ่ฮู้นะคะ ลูกพามาใช้ลูกสิพามาปล่อยปลาเด้อนี่เด้อ มีหอดทงหน้านะคะเด้อ <laughs> อันนี้จะพาแม่ไปกินข้าวกันเด้อค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านต้นจาน เป็นเหมือนร้านอาหาร เป็นคาเฟ่ เอาไว้ทานข้าวทานกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ จะอยู่ตั้งอยู่อำเภอโพนพิสัยนี่แหละ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ
อ้ามบอวันนี้พาคุณแม่มาออกเดทนะคะ ปิดร้าน ร้านเราจะหยุดทุกวันที่ 10 กับวันที่ 24 ของเดือน ก็เลยพาคุณแม่มานวด ผ่อนคลาย แล้วก็พามาทานข้าวนอกบ้านกันเฮ้ยแอกค่ะได้แม่คอยงามบอ <laughs> พามาเปิดหูเปิดตาบ้างค่ะ อยู่บ้านมันก็น่าเบื่อ เอาหาหมองนั่งค่ะ ว่างว่าง <laughs> นั่งนี่ก็ได้แม่นั่งนี่ก็ได้ นั่งนี่ก็ได้ เอาถ่ายเอาอยู่ป้าดแม่ผู้ใดคืองามแถมโอ้สวยค่ะ สวยค่ะ หมุนตัวค่ะ
มาค่ะ มากินข้าวกัน วันนี้สั่งแค่สองอย่างนะ มาสองคน แม่กินไม่เยอะ จะมีลาบปลากับต้มแซ่บ ต้มแซ่บ แล้วก็ลาบปลา ลาบปลา ลาบปลาแม่น้ำโขงนะคะ ลาบปลาธรรมดาไม่ได้นะ มาหนองคาย โพนพิสัย ต้องแม่น้ำโขงนะคะบ่สันมามาหอดเด้พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บบ่ยาย อร่อย จักแซ่บบ่แซ่บพะเงือกหัวเราหิว กินข้าวแล้วก็กินยาตัวปันเล็กหน่อย โอเคขออนุญาตกินข้าวก่อนนะจ๊ะ กินข้าวอิ่มแล้ว หาเลาะถ่ายรูปกัน วิวสวยๆ อากาศดีมากเลยนะคะ ลม เบาๆ อากาศเย็นประมาณสัก 17-18 องศา สวยอยู่นะขี้มูกย่อย แม่นติดโควิดแล้วบ่ยาย <laughs> เพชรโอ้มันเพชร เพชรลาปาก เอาคุณ ไปบายบายมากคนเริ่มมาละ ว่าสิมีแต่เฮา เที่ยวร้านทราบบ่ คิดว่า <laughs> เอาก็แยกกล้วยแห้งก่อนตัว ดีบ่ โอลันซานะคะ รู้จักไหม โอลันซา หรือว่า ซิงซา เอ้ยไม่ใช่ ชิงช้า <laughs> อย่ากวยแห้งเลยสิโต๊ะ นั่งวะ แม่กวยให้อีหลาแน่ กวยให้อีหลาไม่แน่ <laughs> ย้อนหลังวันเด็กหนึ่งวันค่ะ อันแม่พาลูกมา เรียนโอนและซ่าค่ะ อยู่บ้านบ่มีผู้เฮ็ดให้ <laughs>
บรรยากาศ โดยรอบก็ถือว่าโอเคนะคะ การจัดตกแต่งก็สวยงามค่ะ แต่ช่วงนี้คนก็จะเงียบๆหน่อย เนื่องจากว่าสถานการณ์ โควิด-19 นะคะ ทำให้คนไม่ค่อยออกมาท่องเที่ยวเท่าไหร่ สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นโซน ด้านในของร้านนะคะ ก็จะขายกาแฟ แล้วก็จะมีเค้ก มีขนมทานเล่นนะคะ ไว้นั่งชิลๆเบาๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าก็พาเที่ยวใกล้บ้านไปก่อนเนาะ แค่นี้แหละ สวัสดีค่ะ